โอเค สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่คอร์ส Lazada Affiliate นะครับ กับผม The Yopro นะครับ ตลอด 1 ปีที่ผ่านมานะครับ ผมพยายามคิดหาว่า มีแอปพลิเคชันไหนนะครับ ที่จะสามารถ พาพวกเราเนี่ยหาเงินนะครับ วันละหลักร้อยนะครับ วันละหลักพันได้นะครับ ก็ลองมาหลาย ๆ แอปพลิเคชันนะครับ จนในที่สุดมาเจอ Lazada นี่แหละครับ ซึ่ง ผมจะบอกว่า Lazada เนี่ยเราไม่ต้องทำคลิปนะครับ ไม่ต้องเต้น นะ ไม่ต้องเอาหน้าออกกล้องนะครับ ไม่ต้องสร้างตัวตนด้วย ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนติดปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับ แรก ๆ ถ้าเกิดคุณลงทะเบียนนะครับ หรือว่าทำในแอป Lazada เนี่ยนะครับ คุณอาจจะได้รายได้แค่วันละหลักสิบ แต่ยอดของคุณจะค่อยๆโตขึ้นตามผู้ติดตาม ซึ่ง ผมจะบอกวิธีว่าทำยังไงให้ยอดเพจคุณโตนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ทำคลิป จะทำยังไงเราถึงจะสามารถโพสต์ได้นะครับ ซึ่งใน คอร์สนี้เนี่ยผมจะพาไปรู้จักกับแอปพลิเคชันจีนนะครับ ที่เขารีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ไปจิกนะครับ หรือว่าไปขอมาดัดแปลงปรับแต่ง ซึ่งผมจะสอนเทคนิคต่างๆ เหล่านี้นะครับ ในคอร์สนี้ เพื่อที่คุณจะได้มีรายได้กันทุกคนเลยนะครับ ใช้เวลาไม่มากครับ วันหนึ่งผมใช้เวลาประมาณช่วงเช้าก็หลังตื่นนอนประมาณ1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นอีกประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ เรียกว่าวันละ ไม่เกิน 4 ชั่วโมงนะครับ ที่คุณจะทำงานจริงๆจังๆกับตรงนี้นะครับ แล้วก็วางเป้านะครับ ช่วงแรกลงวันละ 5-10 คลิป ลงได้เลยนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องทำคลิป ซึ่งเคล็ดลับทั้งหมดผมจะบอกในคอร์สนี้ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูเนื้อหาในสไลด์กันเลยว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้าง